ตึงเปียนะครับกล่าวสวัสดีครับคอบอลทุกท่านเลยนะครับมาพบกันอีกแล้วนะครับสำหรับค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม สองห้าหกเพื่อนก่อนอื่นเลยแล้วกันนะครับก็ฝากผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์นะครับบอกเลยนะว่าเข้ามาแล้วสังคมฟุตบอลนะครับบอกเลยนะว่าสนุกสุดมันแน่นอนนะครับใครไม่อยากพลาดแล้วกันครับแนวทางดีๆครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มสามอัลบั้มสี่ครับหรือแม้กระทั่งขุนพลแม่ทัพวันนี้จัดหนักจัดเต็มเพื่อนแน่นอนนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์ครับพร้อมรับเสื้อกีฬาครับไปใส่กันคนละหนึ่งตัวเพื่อนส่วนค่ำคืนนี้นะครับสองทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนนี้ครับเราไปเริ่มที่คู่แรกกันเลยแล้วกันครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษกันเพื่อนเวลาสองทุ่มตรงครับคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านครับน้องใหม่ครับอย่างด้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับเกมนี้จะเปิดบ้านรับการมาเยือนนะครับแชมป์เก่านะครับอย่างด้านครับทัพเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้เพื่อนเราดูผลงานนะครับของทางเจ้าบ้านเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกันก่อนเลยแล้วกันนะครับสำหรับผลงานสองเกมที่ผ่านมาโอ้โหต้องบอกเลยครับว่าผลงานย่ำแย่สุดๆครับก็ต้องบอกเลยนะว่าเกมนัดแรกครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับเปิดบ้านนะแพ้คริสตัลพาเลซครับไปถึงศูนย์ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมนัดที่สองเนี่ยบุกไปแพ้ทางด้านของเจ้าป่านอตติงแฮมฟอเรสต์ครับมาถึงสองประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวเพื่อนตัวหลักเกมนี้ครับจะเป็นทางด้านของโฟเดอริงแฮมนะครับยืนเฝ้าเสานะครับแนวรับเป็นทางด้านของจอห์นอีแกนครับส่วนมิดฟิลด์แดนกลางเนี่ยจะส่งทางด้านของนะครับวินิซิอุสนะครับซูล่าและใช้แนวรุกนะครับเป็นทางด้านของวิลเลียมอัพโอซูล่าลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนจะพบกับทางด้านครับทัพเรือใบสีฟ้านะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับแชมป์เก่านั่นเองครับก็ต้องบอกเลยนะว่าผลงานเนี่ยสองเกมที่ผ่านมาครับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับสำหรับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมนัดแรกครับพวกเขาสามารถนะครับถล่มทางด้านของน้องใหม่ครับอย่างทางด้านเบิร์นลี่ไปถึงศูนย์ประตูต่อสามครับและล่าสุดเนี่ยเปิดเอติฮัดสเตเดียมนะครับเฉือนเอาชนะทางด้านของนะครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับไปได้ถึงหนึ่งประตูต่อศูนย์เลยทีเดียวตอนนี้เนี่ยมีหกคะแนนนะเพื่อนส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้ครับจะขาดทางด้านของเควินเดอะบอยครับแล้วก็ทางด้านของจอห์นสโตนนะครับที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บครับส่วนตัวหลักๆวันนี้ครับพร้อมลงสนามเต็มระบบแน่นอนครับประตูเป็นทางด้านของเอเดซอนนะครับแนวรับวันนี้ส่งทางด้านของมานูเอลอาคานจีครับลงคู่กับทางด้านของลูเบนดีอาร์เพื่อนมิดฟิลด์แดนกลางครับวันนี้เป็นทางด้านของมาเตโอโควาซิชครับยืนคู่กับโรดี้และสามประสานวันนี้นะครับเป็นด้านของแจ็คกิลลิตครับขวาเป็นฟิลโฟเดนและหน้าเป้าครับเป็นทางด้านของจอมมานะครับเออร์ลิงฮาแลนด์ครับลงเป็นตัวจบสกอร์ในเกมนี้เพื่อนและต้องบอกเลยว่าสถิติ head to head คู่นี้นะครับแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับพบกับทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดเนี่ยห้าเกมหลังสุดรวมทุกรายการนะครับเป็นทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับที่สามารถเก็บชัยชนะรวดครับไปถึงห้าเกมติดต่อกันครับและก่อนเกมคู่นี้นะครับกระแสต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเกมนี้จะต้องบุกไปชนะถึงสองประตูครับถึงจะได้เห็นเพื่อนด้วยผลงานนะครับแล้วก็ด้วยชื่อชั้นนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าถึงแม้ว่าทางด้านของเควินเดอะบอยเนี่ยจะมีอาการบาดเจ็บก็ตามครับแต่การทำทีมและระบบทีมของเป๊ป กวาร์ดิโอล่าครับยังไงวันนี้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นเกมเยือนนะครับแต่ผมมองว่าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับยังดูดีกว่าทุกมุมครับยังไงคู่นี้นะครับขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์หนึ่งประตูครับของทางด้านแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยครับและมีโอกาสครับที่จะชนะนะครับอย่างน้อยหนึ่งประตูในค่ำคืนนี้ครับไปลุ้นประตูที่สองครับเฮกันลั่นๆได้เลยครับสำหรับคู่นี้เพื่อนเราไปดูคู่ต่อมากันเลยแล้วกันนะครับยังอยู่กันที่ศึกพรีเมียร์ลีกครับเป็นบิ๊กแมตช์ประจำค่ำคืนนี้ครับเวลาสี่ทุ่มครึ่งกันเพื่อนคู่ระหว่างครับทางด้านของเจ้าบ้านนะครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะครับทีมอันดับที่สิบสองของตารางครับเกมนี้จะเปิดสนามเซนต์เจมส์ปาร์คครับ ต้อนรับการมาเยือนนะครับของทางด้านนะครับหงแดงลิเวอร์พูลครับทีมอันดับที่ แปด ของตารางนั่นเองกันเพื่อนแล้วมาดูทางด้านของเจ้าบ้านกันก่อนแล้วกันนะครับในการคุมทีมของเอ็ดดี้ฮาวครับสาลิกาดงนิวคาสเซิลนะเพื่อนผลงานในเกมนัดแรกครับประจำลีกนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านของแอสตันวิลล่าครับไปแบบขาดลอยครับถึง ห้า ประตูต่อหนึ่งครับส่วนเกมนัดที่สองเนี่ยก็เจองานหนักครับแพ้กับทางด้านของทัพเรือใบสีฟ้าครับแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับไปถึง หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ที่เอติฮัดสเตเดียมเพื่อนส่วนตัวหลักวันนี้ครับจะขาดทางด้านนะครับทางด้านของอีเมลครับรายเดียวเนี่ยที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบแน่นอนครับตัวหลักก็จะเป็นทางด้านของนิกโป๊ปนะครับยืนเฝ้าเสานะครับแนวรับเป็นสเวนบอร์ดแมนนะครับยืนคู่กับฟาเบียนแชร์ครับส่วนแบ็กสองฝั่งครับเป็นทางด้านของคีแลนทิปเปียครับแล้วก็ทางด้านของแดนเบิร์นแล้วก็มิดฟิลด์แดนกลางห้องเครื่องวันนี้นะครับนำทีมโดยครับทางด้านของซันโดโตนาลีนะครับทางด้านของโจลิงตอนนะครับแล้วก็ทางด้านของบูโน่กิมาไลครับยืนเป็นห้องเครื่องแดนกลางกันเพื่อนส่วนสามประสานวันนี้ครับเป็นด้านของแอนโทนีกอร์ดอนนะครับขวาเป็นมิเกลอาร์เมลอนและหน้าเป้าครับเป็นด้านของอเล็กซานเดอร์อีซักนะครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนจะพบกับทางด้านครับทีมผู้มาเยือนนะครับอย่างทางด้านหงแดงลิเวอร์พูลนะครับในการคุมทีมของเจเกนคล็อปกันเพื่อนผลงานในฤดูกาลนี้นะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าลิเวอร์พูลนะครับผลงานค่อนข้างดีเลยทีเดียวนะครับในเกมนัดแรกเนี่ยพวกเขาบุกนะครับไปยันเหมือไหนเหมือกันนะครับกับทางด้านของเชลซีไม่ได้ถึง หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งครับแล้วก็เกมล่าสุดเนี่ยเปิดสนามแอนฟิลด์นะครับถล่มครับทางด้านของบอร์นมัธครับไปแบบขาดลอยถึง สาม ประตูต่อหนึ่งเลยทีเดียวเพื่อนส่วนสภาพความพร้อมของทีมวันนี้นะครับทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ย ตัวผู้เล่นนะครับจะขาดทางด้านของสเตฟานบาเซติครับทางด้านของเคอร์ติสโจนะครับรวมถึงทางด้านของเตียโกซินวาครับที่ยังไม่หายจากการบาดเจ็บครับส่วนที่เหลือเนี่ยพร้อมลงสนามเต็มระบบแน่นอนครับประตูครับเป็นด้านของอลิซอนเบเกอร์นะครับแนวรับครับเป็นด้านของโคนาเต้ครับยืนคู่กับเฟอร์จิลฟันไดครับวิงแบ็กสองฝั่งวันนี้ครับเทนอเล็กซานเดอร์โนฝั่งขวาครับซ้ายเป็นทางด้านของโรเบอร์สันครับและมิดฟิลด์แดนกลางวันนี้ครับจะเป็นทางด้านของโดมินิกโซบอสไลท์ครับทางด้านของอเล็กซิสแม็กอลิเตอร์ครับและก็เจ้าหนูทางด้านของเอนโดครับลงเป็นแกนหลักและสามประสานแนวรุกวันนี้ครับซ้ายเป็นหลุยส์ดีอาร์ครับขวาเป็นโมฮัมเหม็ดซาร่าและหน้าเป้าครับเป็นด้านของเดโกโจตาครับลงล่าตาข่ายในเกมนี้เพื่อนคู่นี้ครับสถิตินะครับการพบกันนะครับในซีซั่นที่แล้วนะครับก็ต้องบอกเลยครับว่าเป็นทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลนะครับที่เอาชนะได้ทั้งไปทั้งกลับครับในเกมในแอนฟิลด์เนี่ยเปิดบ้านนะครับเอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลนะไปถึง สอง ประตูต่อหนึ่งครับส่วนในเกมเยือนนะครับบุกไปเอาชนะทางด้านของนิวคาสเซิลนะครับได้ถึงที่แล้วถึงสนามเซนต์เจมส์ปาร์คมาถึงศูนย์ประตูต่อสองเลยทีเดียวเพื่อนและก่อนเกมคู่นี้นะครับสื่อต่างประเทศครับเขายกให้ทางด้านของสาริกาดงนิวคาสเซิลนะครับเป็นต่ออยู่ปอปาตากลมครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าผลงานเนี่ยสาริกาดงนิวคาสเซิลในบ้านเนี่ยค่อนข้างเอาเรื่องเลยทีเดียวครับแต่ยังไงวันนี้ครับผมมองถึงเกมรุกของลิเวอร์พูลครับช่วงหลังๆมาตั้งแต่ช่วง pre-season นะครับเกมรุกค่อนข้างน่ากลัวครับยังไงคู่นี้ขอวัดใจเลยแล้วกันครับเชียร์สองมุมครับเป็นบิ๊กแมตช์แบบนี้ครับขอมองไปที่ลิเวอร์พูลครับเกมนี้จะบุกไปไม่แพ้เป็นอย่างน้อยนะเพื่อนและนี่คือสองทีมหน้ากล้องครับประจำค่ำคืนนี้นะครับและเดี๋ยววันนี้เนี่ยเรามาเจอกันหน้าไลฟ์สดครับช่องนี้นะครับเวลาบ่ายโมงตรงครับเจาะลึกทุกสนามแน่นอนครับยังไงฝากเพื่อนๆเนี่ยกดติดตามหน้าช่องกันด้วยแล้วกันครับส่วนใครที่อยากจะได้แนวทางดีๆครับไม่ว่าจะเป็นอัลบั้มสามอัลบั้มสี่ครับไปเจอกันในหมู่บ้านครับในโน้ตหมู่บ้านเลยนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆแล้วกันนะครับปัดขวาใต้รูปโปรไฟล์บรรทัดที่สองเพื่อนๆส่วนค่ำคืนนี้ครับผมขอให้เพื่อนๆนะครับเฮงๆรวยๆทุกท่านนะครับแล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ